การใส่ตัวอักษรบนพื้นผิวของวัตถุ 3D ทำยังไงจะให้ตรงกับด้านที่เราต้องการนะครับ แล้วก็การแก้ไขตัวอักษรบนวัตถุ 3D แบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้เตรียมตัวอักษรไว้ หนึ่ง ชุดนะครับ เป็นคำที่คุณจะเอาไปแปะไว้บนพื้นผิวของ 3D นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอาเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆไป หนึ่ง ชิ้นนะครับนะครับ เปิด Symbol Panel ออกมาแบบนี้นะครับ หาไม่เจออยู่ในเมนู Windows Symbol นะครับตัวนี้นะ ตัวอักษรนะครับ ผมดึงเข้าไปเลยนะครับใน Symbol Panel นะครับ ลากเข้าไปแล้วก็ปล่อยนะครับ อาจจะตั้งชื่อเป็น text อ่าเอาไว้นะครับ จะได้จำง่ายๆนะกดโอเคไป อย่างอื่น อย่างอื่นตั้งตามผมไปเลยนะครับ กดโอเคอืมมันจะเด้งเข้าไปอยู่ใน Symbol Panel นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ผมจะเอาไปทำเป็น 3D ง่ายๆนะครับ เพราะว่าจะแสดงให้เห็นว่าเอาตัวอักษรไปวางไว้บนพื้นผิวยังไงมากกว่านะครับในคลิปนี้ ผมมีไว้คลิปหนึ่งก่อนหน้านะครับ เป็นการทำสี่เหลี่ยมแบบ 3D ก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะเด้ง เดี๋ยวมันจะเด้งลิงก์มาด้านบนขวามือนะครับคุณก็คลิกได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเอาไว้นะครับ ไปที่เมนู Effect 3D extrude and bevel นะครับปุ๊บอ่านะครับเดี๋ยวผมจะยืดให้มันมีความหนาหน่อยนะครับ ก็ไปใช้ตัว extrude and เอ่อ extrude depth นะครับ ตัวนี้ลากไปเลย อืมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ map art นะครับ คลิกไปเลยปุ๊บนะครับ ตรง symbol ที่ช่องนี้อ่าเราก็คลิกไปแล้วก็เลือก text ที่เราดึงเข้าไปเป็น symbol ครับ ถ้ายังไม่ดึงเข้าไปเป็น symbol มันจะไม่โชว์มาตรงนี้นะนะ เพราะฉะนั้นเอา symbol ที่เราต้องการเนี่ยดึงเข้าไปก่อนนะครับ จะได้ไม่งงนะเนี่ย แล้วก็คลิกไปเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาอยู่ตรงกลางของของพื้นผิวด้านที่มัน active อยู่เราจะรู้ได้ไงว่าด้านไหนมัน active สมมุติว่าถ้าเราอยากจะให้มันไปอยู่ด้านบนได้ไหม การเลือกด้านของมันมันจะอยู่ตัวเลขตรงนี้นะครับหนึ่ง of หก สี่เหลี่ยมแบบพื้นๆเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีด้านอยู่ หก ด้านถูกไหมครับ นับด้านที่มองไม่เห็นด้วยก็คือด้านหลังด้านตรงนี้ขวามือแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตอนนี้มัน active อยู่ที่ด้านนี้สังเกตที่กรอบสีแดงนะครับ เวลาดึง symbol เข้ามา มันก็จะเด้งมาอยู่ตรงนี้อ่าสมมติว่าผมเคลียร์ไปก่อนนะ กดเคลียร์ตรงนี้มันจะลบไปเลยปุ๊บ ผมอยากให้ตัวอักษรมันเด้งเข้ามาที่ด้านบนได้ไหมอ่าแล้วก็เลือกด้านมันก่อนก็คือ surface เนี่ยนะครับหนึ่ง of หก ก็คือด้านนี้นะครับ เรากดตัวนี้ไปนะเนี่ย next surface ด้านไหนมันจะมีกรอบสีแดง active นะครับปุ๊บ อันนี้คือด้านหลังละเห็นไหม สาม of หก ด้านนี้ขวามือนะครับ สี่ of หก ก็เป็นด้านล่าง ห้า of หก เป็นด้านซ้าย เพราะฉะนั้นด้านสุดท้ายก็น่าจะเป็นด้านบนก็คือ หก of หก นะครับ อืม เห็นไหม แล้วก็ไปเลือก symbol มา แล้วก็คลิก text นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะไปอยู่ด้านบน อ่า ถ้าถามว่าอยากได้ทั้งสองด้านได้ไหม ก็ได้นะครับ ตรงนี้ตัวอักษรมันเด้งมาที่ หก of หก แล้วใช่ไหม ตรงนี้จำได้ไหมครับ ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง of หก แล้วก็ไปเลือก อ่า หนึ่ง of หก เห็นไหม แค่นี้เลย อ่า อยากย่อขยายก็ได้นะครับ เนี่ย อืม นะครับ scale to fit มันก็จะพอดีนะ แต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะเพี้ยนหน่อยแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ถามว่าถ้าเราจะหมุนตัวอักษรเนี่ยมันจะหมุนตามไหม ก็หมุนตาม เข้า map art ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาหมุนตรงนี้ ลองดูนะ เนี่ย คลิกค้างที่ด้านที่มัน active อยู่สีฟ้าๆเขียวๆเนี่ยนะครับ อ่ะ คลิกค้างแล้วก็หมุนไป เห็นไหมครับ หมุนตามนะ อ่า เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ การนำตัวอักษรหรือว่าเป็นลายอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะครับ เอามาแปะไว้นะครับผม แล้วก็กดโอเคไป การที่เรายังไม่แปลงตัวอักษรแล้วดึงเข้าไปเป็น symbol เนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เรายังไม่แปลงตัวอักษร เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะแก้ไขคำนี้นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่ Symbol ใน Symbol Panel อะครับ ที่คุณดึงเข้าไป ดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วคุณมาแก้ไขคำตรงนี้ สมมุตินะ อ่า ผมอยากจะเติมคำว่า the เข้าไป the ไปคลิกที่ลูกศรดำนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกพื้นที่ว่าง เห็นไหมครับ ตัวอักษรเปลี่ยนเป็นคำที่เราแก้ไขเมื่อกี้ แต่ว่าแน่นอนครับ ความกว้างมันกว้างขึ้นใช่ไหม เพราะว่าเราเพิ่มคำเข้าไป ไอ้ตรงนี้มันจะถูกตัด เราอาจจะดับเบิลคลิกที่ตัว symbol อีกทีหนึ่งก็ได้ เพื่อย่อมัน ย่อมันก็ได้ครับ แบบนี้ อืม เห็นไหม ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม